สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟนเท Lazada นะครับกับผมนะครับ ผมเฟนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ วันนี้นะครับผมรบกวนเลยนะครับ กด subscribe ติดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจในการที่จะให้ผมเนี่ยนะครับได้พาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักการขายบน Lazada นะครับการขายยังไงให้ยั่งยืนนะครับการขายยังไงให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับเป็นสายขาวไม่ใช่สายเทาสายดำนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องราวที่เพื่อนๆ request มาคำถามนั่นก็คือว่านะครับเอ่อมันมีฟีเจอร์นะครับตัวหนึ่งนั่นคือ customer gallery นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันหายไปมันหายไปก็คือเวลาลูกค้านะครับแชร์นะครับรูปภาพนะครับรีวิวรูปภาพแล้วให้ห้าดาวเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเรายังสามารถเปิดรีวิวตรงนี้แล้วให้มันโชว์เป็นรีวิวที่ดีนะครับอยู่ใต้สินค้าเราแต่ตอนนี้มันหายไปนะครับซึ่งการหายไปตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีฟีเจอร์ขึ้นมานะครับอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือฟีเจอร์ที่ที่อยู่ในพวกเดียวกันในส่วนของ Customer Gallery ก็คือรีวิวที่รอการตรวจสอบนะครับหลายคนสงสัยเอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรมีนับเวลาด้วยนะครับซึ่ง รีวิวที่นะครับรอการตรวจสอบนั่นนะครับนั่นก็คือหมายความว่านะครับเป็นรีวิวนะครับที่รอลูกค้าที่ซื้อสั่งซื้อสินค้าจากเราไปเนี่ยนะครับจะต้องรีวิวให้เรานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการรีวิวเนี่ยนะครับระบบของ Lazada เนี่ยซื้อไปตอนไหนจะรีวิว ย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ สมมติว่าซื้อไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วจะเพิ่งมารีวิวตอนนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือระบบเก่านะครับแต่ตอนนี้เมื่อมีนะครับฟีเจอร์ตัวนี้ชื่อว่ารีวิวที่รอการตรวจสอบขึ้นมา หมายความว่านะครับ เรานะครับจะสามารถที่คุยกับลูกค้านะครับว่าเอ้ยลูกค้าเราจะได้รู้ไงฮะว่าลูกค้าคนไหนไม่ได้รีวิวให้เราเราก็โทรไปหรือแชทไปก็ได้นะครับว่าลูกค้าได้รับของหรือยังนะครับถ้าได้รับของแล้วนะครับถ้าได้สินค้าแล้วเนี่ยนะครับรบกวนนิดนึงนะครับช่วยรีวิวให้เรานะครับช่วยรีวิวให้นะครับให้ให้ห้าดาวนิดนึงนะครับถ้ามีรูปได้ยิ่งดีเลยนะครับถ้ารีวิวแล้วนะครับเราจะมีคูปองพิเศษอ่านะครับให้กับลูกค้านะครับยังไงก็ฝากกดติดตามร้านค้าด้วยนะครับอ่ะนะครับข้อดีนะครับถ้าลูกค้ารีวิวนะครับก็คือสินค้าเราเนี่ยจะมี movement นะครับมีคะแนนรีวิวนะครับมีโอกาสที่ Lazada เนี่ยจะผลักดันให้ลูกค้าอื่นเห็น ถ้าลูกค้าสนใจว่าร้านรีวิวร้านค้าไหนดีกว่ากันนะครับคะแนนรีวิวอันไหนดีกว่ากันเนาะนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับข้อดีข้อที่สองนะครับนั่นก็คือนะครับเราจะสามารถนำรูป ที่ลูกค้ารีวิวอ่ะให้เราเนี่ยรีวิวดีๆเนี่ยเราสามารถ capture รูปภาพนะครับหรือโหลดรูปภาพแล้วไปใส่ในรายละเอียดสินค้า หรือไปใส่ในรายการสินค้าในรูปภาพของสินค้านั้นๆได้ เพื่อให้รู้ว่าลูกค้ารีวิวแล้วนะมีลูกค้าที่สั่งไปแล้วโอเคอะไรเงี้ยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปดูที่รีวิวนะครับที่ รอนะครับรีวิวที่รอตรวจสอบนะครับเพราะมันมีหมดอายุนะครับต่อมาคือมันมีหมดอายุนะครับภายในหนึ่งเดือนที่ลูกค้าซื้อไปตอนนี้ถ้าไม่ลูกค้าไม่รีวิวจะหมดอายุจะไม่จะไม่สามารถรีวิวให้กับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการแจ้งลูกค้าหรือคุยกับลูกค้านิดนึงเนาะเราอยากได้รีวิวดีๆนะครับคราวนี้นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถแก้ไขรีวิวได้หนึ่งครั้งนะครับคือถ้าเจอว่าลูกค้าที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วเขารีวิวไม่ดีมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยรีบโทรคุยรีบเคลียร์ครับนะครับมีของแถมมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยหรือเปลี่ยนสินค้าอะไรถ้าเกิดว่าสามารถทำได้แล้วให้ลูกค้าเนี่ยช่วยรีวิวเป็นรีวิวที่ดีนะครับเป็นรีวิวห้าดาวให้เรานิดนึงนะครับเราจะสามารถที่จะเอากลับมาโปรโมทได้นะครับเนาะนะคราวนี้ในตัวของ Customer Gallery นะครับมันจะมีช่องนึงคือว่าช่อง feed นะครับ feed หมายความว่ารีวิวที่ดีเราสามารถกดว่าปุ๊บเปิดที่ feed รีวิวตรงนี้จะไปโชว์นะครับที่ฟีเจอร์ feed นะครับของ Lazada นะครับจะเป็นโพสต์การโพสต์ feed โดยอัตโนมัติเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทุก ทุก category นะครับส่วนใหญ่จะโดนปิดไว้จะมีแค่บางหมวดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอไปญาติไปหาข้อมูลหน่อยว่าเป็นหมวดไหนเขาเท่าที่ทราบนะก็จะเป็นหมวดในส่วนของแฟชั่น สุขภาพความงามอันนี้น่าจะมีรีวิวที่เปิดบน feed นะครับแต่หมวดอื่นเนี่ยยังไม่เปิดไม่ได้นะครับใครที่ขายหมวดของแต่งบ้านนะครับหมวด สัตว์เลี้ยงนะครับหมวดของกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รอรอว่าฟีเจอร์เนี่ยมันจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ รีวิวที่รอการตรวจสอบที่เพื่อนๆถามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมแชทหาลูกค้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับสามารถที่จะดูคลิปต่างๆนะครับในช่อง YouTube ของผมได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการขายบน Lazada อะไรที่ไม่อัปเดตนะครับแจ้งมาเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้เนาะเป็นการ เรียนฟรีนะครับบนช่อง YouTube นะครับแล้วก็เรื่องไหนที่เพื่อนๆ request มาว่าเอออยากให้ทำเนี่ยบางทีเนี่ยผมต้องขอเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็มีคอร์สออนไลน์อาจจะต้องไปขออนุญาตไปทำข้อมูลบางส่วนลงคอร์สออนไลน์ก่อนนะครับแล้วใครที่รอเรียนนะครับทางด้าน YouTube เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาทยอยอัปเดตให้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีคอนเทนต์นะครับเป็นเรื่องที่เพื่อนๆ request มาในมือนี้เยอะมากนะครับเนี่ยฮะอย่างนี้นะครับเยอะมาก <laughs> นะครับก็รอจดอยู่นะอาจจะดูไม่สวยงามนะครับอ่ะยังไงก่อนลาจากกันไปนะครับกด subscribe ติดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ